ตอนนี้ตอนนี้คืบหน้ายังไงแล้ว
ตอนนี้ก็คืบหน้าได้สรุปหลายๆอย่างพอสมควรครับแต่ว่า ก็ยังยังมีใช่แต่ด้วยด้วยความที่ที่เวลาไม่ได้ไม่ได้เยอะมากด้วย
ดูหนักใจ
แล้วก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าซึ่งแบบ มันก็ข้อดีก็คือทุกอย่างมันก็ต้องจบภายในช่วงเนี้ย
อืม
แต่ก็ต้องต้องขยันนิดหนึ่งวันว่างของเราก็มีการประชุมมีการเตรียมงานการดู แขก อะไรอย่างเงี้ยครับกับชุดชุดนะครับ
ได้เลิกแล้วใช่ไหมคะ
ก็ได้วันละครับน่าจะอยู่ประมาณกลางมกราครับ
อันนี้บอกระบุวันได้เลยหรือยัง
เดี๋ยวไว้มัน confirm แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวมาบอกอีกทีดีกว่า
ก็คือประมาณช่วงกลางมกรา
แถวน่าจะแถวๆนั้นคาดว่าอยากให้เป็นช่วงนั้นครับ
สถานที่ล่ะคะ
ในกรุงเทพในโรงแรมในกรุงเทพนี่แหละครับ
การเตรียมงาน
เปอร์เซ็นต์เนาะ มันก็ทุกครั้งที่เราคิดว่าเราใกล้จบแล้วมันเหมือนมีก้อนใหม่มาเรื่อยๆ
มันไม่จบ
<laughs> ก็เลยแบบ
เออ
ก็ มันหลายอย่างจริงๆอ่ะทั้งชุดเราชุดเพื่อนเจ้าบ่าวใส่อะไรทั้ง เอ่อ หลายอ่ะเยอะอ่ะแล้วก็แขกของเราคนที่เรารู้จักมาทั้งชีวิตพอตอนแรกก็คิดว่าแขกไม่น่าเยอะหรอกแต่พอเรามานั่งดูมานั่ง
เออ มันนั่ง list
list จริงๆก็ก็อยากจะจัดการให้ทุกคนแบบ happy ที่สุดว่ามันจะมีทั้งงานเช้างานเย็นก็ ก็ก็เลยดูว่าแบบเอออันไหนมันเหมาะสมอะไร
เชิญประมาณกี่คนคะถึงหลักพันไหม
ไม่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 ถึงหลักพันครับแต่ว่าเออ ก็ณตอนนี้ก็น่าจะมีหลายร้อยอยู่เหมือนกันครับ
อืมอืมอะไรที่ยากที่สุดในการเตรียมงานแต่งครั้งนี้ของ
ก็ อืม ยากที่สุดคือ จะทำยังไงให้งานออกมาแบบสนุกที่สุดดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ทำงานทางด้านการจัดกิจกรรมการจัดอีเวนต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความชอบส่วนตัวที่แบบ ก็จะบอกตัวเองว่าตัวเองไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็เป็นคนเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ก็เยอะ มีมีธีมไหมคะว่าแบบต้องเป็นแนวสิ่งแวดล้อมตามคอนเซ็ปต์เราไหมเลย
คือผมอยากให้ทุกคน happy ในการมาแล้วก็รู้สึกว่าพอคุยกับแฟนก็รู้สึกว่าอยากให้เป็นงานเท่ๆไม่ได้เน้นแบบต้องโรแมนติกต้องสวยแบบแค่อยากให้แบบเออแบบเป็นงานแบบเท่ๆทุกคนเข้ามามีเพลงมี
อ่า
energy ที่ดีแล้วก็เป็นการรวมตัวกันของคนที่เรารักคนที่เราสนิทอะไรเงี้ย
เออ
มากกว่าการแบบแบบ แบบโรแมนติกมีไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้มองไปในทางนั้นเท่าไหร่
เริ่มเริ่มมีความคิด
ตอนนี้วันเดียวจบครับตอนนี้วันเดียวจบด้วยด้วยหลายๆอย่างตอนแรกก็ก็คิดจะแบ่งแต่ว่า
อืม
ด้วยสถานที่ด้วย มันจะมีแขกที่ที่เป็นญาติของเราอะไรที่บินมาหรือมาจากที่อื่นก็
อืม
รู้สึกว่าวันเดียวก็น่าจะ จะดีสุดครับ
เริ่มเริ่มมีสิ่งที่เห็นไม่ตรงกันกับแฟนบ้างหรือยังบอกหลายคู่บอกว่าจะชอบเถียงกันเรื่องงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเตรียมงาน
ครับ ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นซีเรียสอะไรขนาดนั้นตอนนี้ก็คือทั้งคู่ก็ยังงงๆแล้วก็
อ่า
เจ้าสาวน่าจะมุ่งไปในเรื่องของชุดของเขาว่าชุดเขายากกว่าของผู้ชายเยอะ
ชุดเอา อืม
ของเราก็เดินห้างไป ชอบอะไรวะบรรเลงแล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ก็แล้วก็มีตัดบ้างมีตัดบ้าง
อ่า
แต่มันจะมีทั้งแบบ มีพิธีมีวัดมีมีพิธีอื่นๆนอกจากวันที่วันแต่งเนี่ย
อ๋อ
ที่แบบว่ามีการรวมตัวมีการกินข้าว แล้วก็มีแบบ มีการจัดเลี้ยงแต่ละกลุ่มนอกจากวันแต่งนี้ก็มีด้วย
กี่ชุดคะเตรียมไว้สำหรับเจ้าบ่าว
เยอะครับ เยอะสำหรับผมมาเยอะอะไรประมาณนั้นนะสี่ห้าชุด
สี่ห้า เออ เออ
สี่ห้าชุดก็ ก็กำลัง
คิดว่าจะทันไหมภายในกลางเดือนมกราคม
ใช่ ต้องทัน ต้องทัน
เออ
เพราะตอนนี้นะวันไหนเราเราก็ทำงานเยอะอยู่แล้ว วันไหนที่เป็นวันหยุดเราก็จะจะมุ่งไปที่แบบเอออะไรที่เป็นรายละเอียดที่เราสรุปได้เราก็สรุปไป แล้วก็หาวงหาอะไรใครจะมาเล่นรู้จักกับพี่น้องนักดนตรีคนไหนใครแนะนำ ก็กลางคืนช่วงนี้ก็ออกไป ใช้นี่เป็นข้ออ้างในการไปหาวง
เออเพื่อนเจ้าบ่าวเยอะไหมคะน่าจะแบบเยอะอยู่
ก็จริงๆไม่ได้เยอะมากครับ เป็นเป็นกลุ่มเพื่อนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบอนุบาลตั้งแต่สมัยเรียน
อืม
ไม่ได้มีคนในวงการ
อืม
ที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะตอนนี้นะครับแต่ก็มีพี่สนุกว่าพี่เก้พี่บอยพี่กิกที่แบบเราอยากให้เขามามีบทบาทที่แบบสำคัญ
อืม อ่า
แต่ถ้าเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเลยก็น่าจะเป็นเป็นกลุ่มที่แบบ
ตั้งแต่เด็กๆอืม
เติบโตกันมาจริง ๆใช่ เพราะว่าผมจะมีกลุ่มแค่เพื่อนกลุ่มเนี้ยกลุ่มเดียว
อืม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 
ที่รู้ใจกันแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่แบบสามขวบสี่ขวบอะไรเงี้ย
อืม
มีแบ่งนะว่าที่เจ้าสาวหาของชำร่วยเรา
เออแบ่งหน้าที่กันยังไงไหม
ก็มีครับแบ่งว่าอะไรที่ เอ่อเขาสามารถสรุปได้ก็สรุปไปเลย <laughs> แบ่งกันแบบนี้ครับ อะไรที่แบบอันไหนที่อยากได้รับการปรึกษาว่าผู้หญิงน่าจะน่าจะมีความต้องการหรือมีภาพในงานแต่ง
เออ ในฝันเขามากกว่า
ใช่ในฝันของเขามากกว่าแบบจะตกแต่งยังไงถ้าถามผมผมไปงานแต่งมาเป็นสิบงานแล้วผมจำไม่ได้เลยว่าแต่ละงาน ว่าเราอาจจะไม่ได้มองด้วยนะด้วยความแบบเราเข้าไปแบบ
เออ
แต่ผู้หญิงเขาจะเห็นแบบรายละเอียดว่านั้นอะไรที่มันเป็นความฝันเขาแล้วเราก็ เอาเลยเอาให้เขา
แล้วเรา
happy
แล้วเรามีภาพงานแต่งในฝันของเราบ้าง
ก็มี
อืม
มีมากสุดก็คืออยากให้ คือผมแค่อยากมีพิธีรดน้ำสังแค่นั้นเองเพราะผมรู้สึกว่าเป็นพิธีที่ที่เวลาเราเราเห็นเพื่อนเราแต่งงานแล้วเรารดน้ำสังแล้วเราคุยกับเขามันเป็นแบบ
อืมอืม
มันเออมันจะได้ความรู้สึกที่แบบ ก็มีน้ำตากันบ้างมีมันเป็นโอกาสเดียวที่อยู่จะพูดอะไรสักนิดนิดหน่อยๆบางทีถ้าถ้าตอนเย็นแขกห้าร้อยหกร้อยเราอาจจะไม่ได้มีเวลาในการพูดกับทุกคนที่เขาอุตส่าห์มาให้กับเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าพิธีรดน้ำสังผมก็อันนั้นคือแค่อย่างเดียวที่ที่ขอว่าอยากที่จะมีแค่นั้นเองครับ
อ่า อืมจะมีน้ำตาไหม
ก็ต้องดูวันนั้นวันจริงว่าจะเป็นยังไง แต่ก็
เออ
ดูโปรแกรมดูอะไรแล้วก็ตื่นเช้ามากอยู่เหมือนกัน
เออเออ
ไม่รู้ว่าจะ
อ่า
จะเป็นยังไง
อันนี้ตามใจแฟนทุกอย่างเลยไหมคะว่าเขาอยากได้อะไรเราแบบให้เขาเต็มที่
ก็ตามใจแต่ว่าเราก็เอา input ในการทำงานทางด้านนี้มาแบบว่าเฮ้ยเราอาจจะเพิ่มตรงนี้ได้แบบ
อืม
ตรงนี้มันยืดหยุ่นได้ ตรงนี้แบบ ว่าตรงนี้เพิ่มตรงนี้ลดลง หรือตรงนี้มันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ ก็พยายามจะจะเขาก็ก็ให้เขาอะเป็นเป็นเป็นเสียงใหญ่กว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราแค่มีบางจุด
อืม
ที่เราอยาก จะสนุกอะไรเงี้ย
อืมงบงบไม่อั้นเลยไหมคะ
งบอะครับ
<laughs> หลายคนก็จะเจอปัญหาว่าเกินงบอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวอันนั้นงอกเดี๋ยวอันนี้งอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ณตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ราคาอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่แต่มีตัวเลขคร่าวๆแล้ว
เออ
ก็คงทุกอย่างที่เราทำงานจากนี้ไปจนถึงวันนั้นนะก็คงจะไปที่งานนั้นนะ
เออ
ใช่ครับก็ทำใจไว้แล้วว่าอ่ะแต่ว่า ก็ก็คุยกับตัวเองว่า แต่งงานหลังจากแต่งก็ต้อง
อืม
มีกินด้วยนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่จบที่งานแต่งนะ
<laughs> เออ เออเออ
ก็ ก็ก็ไม่ได้แบบอวดว่าต้อง หมดอะไรขนาดนั้นเอาที่ ที่เอาง่ายเอาเรียบแล้วก็เอาแบบ
อืม
แบบความรู้สึกเป็นหลักไม่ต้องสวยอลังการอะไรมากมาย
อืม ตอนนี้ feel เจ้าบ่าวมันเริ่มมาบ้างหรือยัง
จริงๆก็ก็คือเราเราก็ feel ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่วันก่อนก็ได้ลองใส่ชุดทักซิโด้ก็แบบมองตัวเองในกระจกก็แบบเออ
เออ ไปลองซื้อมาแล้ว
ไม่เคยใส่แบบทักซิโด้จริงๆจังๆมาก่อนในชีวิตเลยแล้วก็ มีโบมีคนมาจัดให้มี เราก็แบบพยายามเลี่ยงการใส่ทักมาตลอดเพราะว่าไม่ไม่ค่อยถนัดแต่พอมารอบนี้ก็เออมันก็อาจจะ
เออ
รู้สึกดี
เออ
กับพรีเวดดิ้งล่ะ